สำหรับวัตถุดิบในการทำเนื้อแดดเดียวนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยเนื้อนี่ใช้เป็นส่วนไหนก็ได้ที่เรามีจะเป็นเศษเนื้อก็ได้ หรือจะเป็นเนื้อชิ้นก็ได้ แล้วก็สำหรับเครื่องปรุงนะคะ ก็จะมี ซอสปรุงรส ซีอิ๊วขาว น้ำปลา เกลือ ผงปรุงรส น้ำตาลทราย พริกไทยป่น ลูกผักชีบุบพอหยาบ สำหรับวิธีการหั่นเนื้อนะคะ เราจะหั่นเนื้อให้เป็นเส้น ก็จริงๆแล้วความหนาบางของเนื้อเนี่ย แล้วแต่บางพื้นที่ก็จะนิยมหั่นเป็นแบบแผ่นบางๆค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าทำเป็นเส้นเนี่ย ความกว้างประมาณ1เซนค่ะ คราวนี้สำหรับวิธีการหั่นนะคะ เราจะดูแนวเส้น เราจะหั่นโดยหั่นตัดเซลล์ของเนื้อ เพื่อว่าเวลาที่รับประทานแล้วเนี่ยจะทำให้ทานง่ายแล้วก็ไม่เหนียวนะคะ หลังจากที่เราเตรียมวัตถุดิบครบทุกอย่างแล้วนะคะ ต่อไปจะเป็นขั้นตอนการหมักเนื้อ ก็จะเนื้อที่เราหั่นเตรียมเอาไว้ค่ะ แล้วก็เกลือนะคะ น้ำตาลทราย ก็คือส่วนผสมทุกอย่างที่เรามีค่ะ ผสมทุกอย่างลงไปยกเว้นเมล็ดผักชีเราจะใส่ทีหลัง ผสม ให้เครื่องปรุงเข้าไปในเนื้อ บีบนิดหน่อย ขยำนิดหน่อย เพื่อให้เครื่องปรุงมันเข้าซึมเข้าไปในเนื้อนะคะ สุดท้ายก็จะใส่เมล็ดผักชีบุกลงไปเพื่อเพิ่มความหอมแล้วก็ดับกลิ่นคาวของเนื้อค่ะ เราจะหมักเนื้อก่อนที่จะนำไปตากนะคะ ประมาณ 30 นาทีขึ้นไปเพื่อให้เครื่องปรุงซึมเข้าไปในเนื้อ อันนี้เนื้อที่เราหมักไว้ได้ที่แล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะเอามาตาก มาเรียงใส่ถาด ตาก พอตากเสร็จแล้วเราจะนำเข้าตู้อบลมร้อน ใช้เวลาประมาณ 4 ถึง 5 ชั่วโมงนะคะ โดยใช้อุณหภูมิประมาณ 60-70 องศา แต่ถ้าสำหรับใครที่ไม่มีตู้อบลมร้อน ก็สามารถตากโดยใช้แดดธรรมชาติได้ ใช้เวลาตากประมาณ 4-5 ชั่วโมงเช่นเดียวกันค่ะ หลังจากที่เราตากหรืออบในตู้อบลมร้อนไปประมาณ 2 ชั่วโมงแล้วนะคะ เราจะมาพลิกกลับด้าน เอาด้านล่างขึ้นมาจะได้โดนความร้อนอย่างทั่วถึงนะคะ พอพลิกกลับด้านแล้วเราก็จะนำเข้าไปอบ หรือเอาไปตากต่ออีกประมาณ 2 ชั่วโมงค่ะ นี่ก็เป็นหน้าตาของผลิตภัณฑ์เนื้อแดดเดียวของเรานะคะ ก็สามารถนำไปทอดหรืออบรับประทานได้เลย แต่ถ้าเกิดเรายังไม่รับประทานทันทีนะคะ เราก็จะนำมาเก็บโดยการแพ็ค จะแพ็คธรรมดาหรือแพ็คสุญญากาศก็ได้ เดี๋ยววันนี้จะสาธิตวิธีการเก็บรักษาแบบซีลสุญญากาศนะคะ